สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปเล่น map นี่สุดยอดไททัน ดี ไอ วาย ไม่รู้มันจะสนุกไหม แต่ผมลองเล่นไปแล้ว ก็สนุกใช่ย่อยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปใน map กัน เดี๋ยวเข้าไปกัน รอนิดนึง โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใน map นี่ครับทุกคน พอดีว่าผมลองเล่นดูแล้ว ผมเล่นมาได้ไกลไปนิดนึงนะ เดี๋ยว เออ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เออแค่นี้แหละ เข้ามาดูซื่อๆเฮ้ยเวลหกทำยากแต่ละเวลทุกคน ใครเคยเล่นมา แชทมาบอกผมเอ้ยไม่ใช่ดิ เออ คอมเมนต์มาบอกผมเลยนะ <laughs> เฮ้ย ว้าว Titan Speakerman จิ๋วครับ อ้าว ออก map ไปเสยเลย นั่นไม่ใช่เพื่อน เดี๋ยวผมไปสู้กับเพื่อนผมก่อน ไปกัน มาเลยนี่ไง เขาอยู่ข้างหน้าผมเลย เอ้า ไปสู้อะไรกับเขาน่ะ T A O N E เอ้าเฮ้ย โอ้ มันบินจ่ออย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เอ้าไอ้นี่หัวโดน
ผมมีเครื่องบินแต่เอ้ยผมมีของที่บินได้แต่ผมไม่อยากบินอ้าวเฮ้ย บัก เดี๋ยว ผมขอเข้าไปในไอ้นี่ก่อน โอเคเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมตกแต่งกัน ในตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรดี เดี๋ยวผมจะตกแต่งนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันหลังผมตกแต่งเสร็จ โอเคทุกคน ผมเพิ่มแค่นิดหน่อยแขนผมก็เปลี่ยนเป็นจรวดดับเพลิงแทนเพราะว่า ปืนของ Titan Speakerman นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวผมจะไปสู้คนอื่นแล้วคนอื่นบินได้ผมก็บินได้ นี่เดี๋ยวผมไปเลย ผมอยากได้หัว Titan Cameraman นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีไหม เดี๋ยวขอเลือกคลิกไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวขอซูมก่อนแล้วเดี๋ยวไปสู้กัน โอเคทุกคน ผมซูมเสร็จแล้วเราไปสู้กันเลยมา ไป ซูมได้ของเกลือๆเต็มๆ เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย
ตายแล้ว ตายแล้วเฮ้ย
รู้รู้รู้ โอ้ยยิงไม่โดนไว้เปลืองจรวดอะ ยิงไปแค่จรวดเลยแหละ เอามาท้าหนอท้าเหรอ กล้าท้าเหรอ อ้าวเฮ้ยตายโถ่เฮ้ย นึกว่าจะเก่งที่แท้บินก็ไม่ได้เก่งมากก็ยังขี้กาก แต่อยากให้หลังมันใช้ได้อะมันใช้ Robux เยอะแถมปลดล็อกไม่ได้ด้วย จะสู้แบบรัวๆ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 อยากได้คอน Titan Camera โอ้ นี่เดี๋ยวของเกลือๆทุกคน ผมอยากได้ของเจ๋งๆอะไม่อยากได้เกลือๆเลยแต่ถ้าผมได้ของเจ๋งๆเลยผมจะพาทุกคนมาดู โอเคทุกคนผมอุตส่าห์สุ่มตั้งนานแล้ว ผมเลยเอากลับมาไว้เหมือนเดิมเดี๋ยว สุ่มต่ออีกนิดนึงให้มันได้ห้าหมื่น เดี๋ยวพอใกล้จะถึงห้าหมื่นเดี๋ยวผมบอกนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปสู้กันก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาสุ่มต่อมา มีคนท้าผมละ
เฮ้ยพระ
นั่นไงมันข้ามมาจนได้ <laughs> มันตัวพอๆผมแล้วมันอัพวิวมา เดี๋ยวเดินบนก่อน ว้ายตายง่ายๆโอ้ย
ก็มันแกโจมตีระยะไกลนี่นาเดี๋ยวฉันไปสู้อีกรอบรอแป๊บ
แป๊บนึงรอของลีก่อนเดี๋ยวรอเขาก่อน เอ้ยทุกคนเขามาแล้วนั่นไงเขาเดินมาแล้ว สู้ยังไงก็ได้ตามใจจัดมาเลย มาเลยสิ แน่จริงมาสิฉันเหลือเลือดน้อยละ
ไม่ไม่รอบก็ได้มา
แต่คงต้องเจอคิวเลือดรอ เฮ้ยเลือดลืมไปลืมคิวเลือด เลือดมันน้อยไปคิวไม่ไหว
เลือดฉันทำไมเลือดฉันลด
เอ้ยเดี๋ยวไปสุ่มกันต่อทุกคนสี่มันเก้าแล้วสุ่มอีกสิบครั้ง สอง สาม สี่ ห้า
เฮ้ยโอ้โหตายคู่
หก เจ็ด แปด เก้า เย้ ผมตัวใหญ่ขึ้นแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวไปตกแต่งร่างกายกัน โอเคทุกคนผมตกแต่งเสร็จแล้วแขนขวาได้มาแล้ว โอเคแป๊บนึง ทุกคน แบตเกือบหมดดีนะใส่ power bank ทันโอ้โหเอ้ย โอเคทุกคนเราตกแต่งเสร็จแล้วขนาดผมก็ใหญ่ขึ้นแล้วด้วย เฮ้ย โอ้โหหัวเลยนะครับแมนเดี๋ยวไปดูหน่อย อยากได้จังเลยแต่ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ยังไม่มี Robux ซะด้วยสิ ชีวิตเกิดมาในเกม Roblox ไม่เคยมีเลยโลบง Robux เนี่ยโว้ยโอเคทุกคนขี้เกียจสุ่มแล้วเล่นเลยดีกว่า อยากได้หัว Titan Cameraman แต่ แต่เจอฉันสะ ฮะ หัวมันน่ากลัวมากเลยอ่ะโอ้โห โอ้ทุกคนหัวมันน่ากลัวมากเลย เดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวผมต้องติดปีกบินแล้วล่ะ เดี๋ยว ไปติดปีกกันเดี๋ยว เดี๋ยวนึงหาก่อน นี่ไงตัวที่สำคัญ อุ้ยติดอาจจะติด เดี๋ยววันนึงทุกคน เดี๋ยวไปดูไหล่ซ้ายกันบ้างเดี๋ยววันนึงเดี๋ยวจะได้ติดปีกพอติดไหล่ซ้ายได้ แขนติดไม่ได้ อยากติดมือแต่มันล็อกไว้เวลก็ไม่ได้ด้วย เอาค้างวันนึง ความเสียหายสิบ ดูซิว่ามีปีกไหมแป๊บนึง เดี๋ยวรอเน็ตก่อน โอเคทุกคนไม่มีเน็ต นะ กดตายได้ไหมเนี่ย โอเคนะทุกคนคลิกอะไรไม่ได้นะ ดูซิชาร์จเข้าเนี่ย โอเคเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง งั้นโอเคทุกคนสำหรับวันนี้จบไปเพียงเท่านี้แหละเอ้ยไม่ใช่สิโอเคดีดมาแล้ว โอเคเราดีดมาแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะออกแล้วแต่ เน็ตกลับมา เอาเฮ้ย เดี๋ยวติดปีกนะเนี่ย มันน่าจะติดปีกได้นะ อะไรเกี่ยวกันวะ ติดไม่ได้เหรองั้นไม่เป็นไร ไปสู้กันเลย โอเค พูดเลยดีกว่า อ่าแบตเตอรี่ขนาดเล็กอะไร ไป สู้กับเขา โอเคของที่หนึ่งเลยกิน อาจจะ เลเวลห้าโชว์ ปริมาณอุปกรณ์และสแปร์ ไอ้ที่สุด เหลือละร้อยสุดท้าย ว้าว เจ๋งเจ๋ง ยังไม่มีคนมาสู้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวรอคนมาสู้กัน โอเคงั้นเล่นง่ายๆเรามาทำพังประตูประตูนี่กันด้วยจรวด เดี๋ยว เอายิงเข้าไป ได้ไหมใกล้ยิงมัน เอาเฮ้ยยิงแต่พื้นนะ หรือว่าต้องยิงทีหลัง โอ้ไม่ตรงโอ้ นี่ก็ไม่ตรงฮะ อันนี้ไม่ตรงเคเยี่ยม ยิงไป ยิงไป ไม่มีคนมาให้สู้ เจอแต่ถ้วย Skibidi Toilet ย่า ย่าเจาะมันเลย ยังไม่มีคนมาเดี๋ยวรอคนมากัน งั้นเรามาดูท่ายิงของเรากันดีกว่า ย่าแขนซ้าย ย่าแขนขวา ย่า โคตรปยอเลยทุกคนเลย <laughs> ไม่ใช่หรอก แบบนี้ไม่ได้ปยอนะคนเล่นนี่แหละปยอ ผมนี่แหละ พอดีปยอไปนิดนึง เดี๋ยวท่ายิงปืนละ เว้ย อันนี้ยิงล่างยิงพร้อมกัน เดี๋ยว ให้กดกระโดดให้หน่อยสิไม่เป็นไรจะกระโดดเลย โอ้โห เดี๋ยวลองติดปีกดูสิ เคติดปีกมาแล้วถ้ายิงน่าจะยิง ล่างเหมือน Titan Speakerman นะนะ <laughs> แต่ผมไม่ค่อยชอบผมชอบ Titan Cameraman แต่หัวอยู่ฝั่งนั้น ไหนมาดูซิ เจ๋ง โคตรเจ๋ง เค เฮ้เจ๋ง ว้าว เฮ้ย ถ้าเรากดบีแล้วเราได้ตลอดเลยเหรอเนี่ย จริงดิ ยิง โอเคทีนี้ผมได้เปรียบละ เดี๋ยวไม่มีใครอยากสู้ผมเลยอะ ขอร้องเถอะนะ ใครก็ได้ แต่ผมตายแล้วเถอะแต่ผมอยากสู้แล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ค่อยหนุกเลย คนไม่มาสู้มันไม่หนุก ยาโคตรเท่ ระเบิด อ่าคราวนี้ยิงแนวนี้บ้าง แต่คราวนี้มายิงแนวนี้อีก โอเคเราบินชิวๆเลย นี่คือสถาน Skibidi Toilet นะทุกคน เราจะยิง ประมาณนั้นโคตรตัวยอ
เวลาดูดูเครื่องประดิษฐ์โคตรเหมือนก็คือ
เออมีคนว่าขึ้นไปอยู่ก็คือเลย โอเค โอ้ย นี่โคตรเท่ระเบิด ผมก็ใช้พร้อมกันล่ะ เจ๋งเจ๋ว ฉีดไปเลยชิวๆเลย อย่างนี้ก็เจ๋งกันดิบินได้เรื่อยๆ เดี๋ยว เจ๋งแจ๋ว อีกอีกปัง <laughs> แค่เรื่องสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้แหละกับ เออการเล่นแบบ โอกยอไปนิดหนึ่ง นี่ผมเบียวซิกเซเว่นอีกแล้วโอเคสำหรับวันนี้จบไปเพียงเท่านี้แหละกับแมปที่ไม่หนุกเท่าไหร่อาบินเปิดเลเซอร์เปิดเลย อ่าเทระเบิดเทระเบิด เทระเบิด โอเคสำหรับเพียงเท่านี้แหละ <laughs> ยายายา เออ เจ๋งแจ๋ว